สวัสดีครับผม ชื่อ นายพรชัยคุนุ เป็นประธานกลุ่มเส้นใยพืช บ้านโนนเจริญหมู่สิบตำบลโนนคูนอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิครับ ผลิตภัณฑ์ที่กลุ่มเราผลิตนะครับก็เป็น จะเป็นพวงกุญแจที่ทำจากผ้าฝ้ายผ้าไหมเราก็ทำ แล้วก็หนังเทียม จะมีรูปรูปช้าง ตัวการ์ตูนรูปยีราฟ รูปสัตว์ต่างๆครับหลายๆอย่างที่ทำแต่ออเดอร์ที่จะสั่ง ก่อนที่ใช้ผลิตก็มี เข็มมีด้ายมีกรรไกรแผ่นหนังเทียม มีห่วง เราได้รูปที่ต้องการแล้วเราตัด มาเป็นรูปเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแบบ ที่เรานี้เราก็ ใช้ กาวลาเท็กซ์ครับผม ลาเท็กซ์มานี่เพื่อที่ว่าเราจะทำเป็นแบบ แบบเพื่อจะ ทำรูปงานนะครับผมอย่างนี้นะครับ เรา
เอาเอาเอาไปเอา
นี้ ลักษณะนี้ที่เราได้ อันนี้เขา
มันก็ต้องเรียง ก็ต้องเรียงทับมาฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้เลเซอร์เล่นทับไปฝั่งนี้
ครับ
อย่าเพิ่งสิคะแยกสีก่อน
โอเค สีฟ้าไม่ฟ้า
ทีนี้ ทีนี้เราก็ใช้ใช้กรรไกร
โอ้
ตัดนะครับ
สีก็ไม่มือเลย
ตัดลักษณะนี้ ตัดตามรูปที่เราแปะกับไอ้ นี้กับไอ้กระดาษทราย พอเราตัดไปแล้ว ตัดเสร็จแล้วทีนี้เราจะได้รูปออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้คือ ตัวนี้เราจะสามเป็นเป็นเป็นแบบงานขั้นแรก ขั้นตอนแรก พอเราได้ ชิ้นงานที่ ตัดจากกระดาษทรายแล้ว เราก็เอา ไปเขียนไปวาดลงบน แผ่นหนังนะครับ วาดมันจะ ได้รูปแบบที่แน่นอนที่ตรงกับ รูปที่เราออกแบบนะครับ ตัดออกมาเป็นตัวเพื่อจะจะตัดนะครับตัดเป็นชิ้นงานทีนี้เราใช้ ตัว นี้นะครับ ขนาดนี้
ก่อนที่จะหอมจะอื่นหอมจะหอมก่อนเนอะ
เหมือนกันทุก
ไม่ทราบว่าไอ้คอไอ้คอไอ้นี่
เราจะทำขั้นตอนนี้เหมือนกันนะครับทุกรูป
หูใหญ่กับหูน้อย หูใหญ่
ถ้าราคาตลาด ถ้าทำสำเร็จถ้าเป็นแบบลักษณะเป็น หน้าเดียวอย่างนี้ก็ตัวหนึ่งประมาณยี่สิบบาทครับ ลักษณะที่เป็นสี่ขาที่ตั้งได้อย่างนี้ก็ตกประมาณตัวหนึ่งก็ยี่สิบห้าบาทครับ ถ้า ห้าร้อยขึ้นไปเราก็จะคิดเป็นราคาส่งตัวละประมาณ เก้าบาท